ก่อนจะเหลี่ยมขอให้มึงเนียนๆหน่อยเหลี่ยมโง่ๆเหลี่ยมควายๆก็จะเหลี่ยมเลยนายเดี๋ยวโดนต่อยอ๋อ มันไม่ผิดที่มึงลับหลังแต่ผิดที่ทำดีต่อหน้าแม่มึงคงเลี้ยงก่อยๆสันดานมึงเลยถอยสิท่ากูดูนิสัยและสันดานดูยังไงมึงก็ยังไม่มีดีเก่งแต่ลับหลังมึงก็เชิญทำไปพงเฮียได้ใจกูเลยลูกเอาหมาในปากมึงออกแล้วเอาตีนกูไปวางแทนและแต่กูด่ามึงไปถ้ามึงข้องใจมึงก็มามัดมือแทงเดี๋ยวไอ้สัตว์
เฮ้ย
โปคนนี้โป
เหลี่ยมทุกดอกไอ้กระจอกลูกอีดอกเหลี่ยมตลอดไอ้หน้าช่องคลอดมึงเอาตัวไม่รอดมึงควรถอดหน้ากากมึงออกถ้ามึงไม่เหลี่ยมกูก่อนกูก็ไม่เหลี่ยมมึงกลับไม่มีคนเคยบอกมึงหรอว่าแค่หมัดแย็บมันก็อาจจะทำมึงหลับมึงมันไอ้กากไอ้สัตว์ขยะมึงมันไอ้ควายห้องตายสวะมึงเหลี่ยมกูทุกดอกแต่มึงกับบอกกูเพื่อนรักโถไอ้สัตว์ไอ้นกสองหัวมึงมันทุเรศยิ่งนักไอ้สัตว์ไอ้ทุเรศมึงทรยศมึงหักหลังมึงแปรพักเหมือนกับพิเภกโถไอ้ควายไอ้เสแสร้งมึงมันสวะมึงมันขยะคนเอาไปคัดแยกอ๋อ
ไอเขตตรงนี้มี
เอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนแล้วก็มาเหลี่ยมกับกูเหลี่ยมทั่วไปเหลี่ยมพื้นๆกูมองยังไงกูก็รู้เหลี่ยมกับคนรอบตัวมีใครเขามองว่ามึงฉลาดเหลี่ยมควายๆกากจะตายเขามองว่ามึงมันอุบาทคุ้ย
ไลน็อกคัมแบ็กให้ดู แล้วอมผมไม่เคยอ่ะ แล้วผมเปิดเสียป่ะ โอ้
มันไอ้กากไอ้สัตว์ขยะ
อายุกี่คัมแบ็ก
มาดิลูกซองลูกซอง
มึงมันไอ้ควายห้องตายสวะมึงเหลี่ยมกูทุกดอกแต่มึงกับบอกกูเพื่อนรักโถไอ้สัตว์ไอ้นกสองหัวมึงมันทุเรศยิ่งนักไอ้สัตว์ไอ้ทุเรศมึงทรยศมึงหักหลังมึงแปรพักเหมือนกับพิเภกโถไอ้ควายไอ้เสแสร้งมึงมันสวะมึงมันขยะคนเอาไปคัดแยกอ๋อ
เฮ้ยทำอะไรน้อง
เอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนแล้วก็มาเหลี่ยมกับกูเหลี่ยมทั่วไปเหลี่ยมพื้นๆกูมองยังไงกูก็รู้เหลี่ยมกับคนรอบตัวไม่มีใครเขามองว่ามึงฉลาดเหลี่ยมควายๆกากจะตายเขามองว่ามึงมันอุบาทคุ้ย
เฮ้ยเชี่ยงงว่ะ เฮ้ย
ไม่แลบเยอะแล้วกันเจ็บคอ
อุ้ย